Once upon a time, mankind were the unquestioned rulers of this world. It wasn't until the day the miracle arrived that everything changed. The divine power spread across the land like wildfire, bestowing magnificent abilities to the chosen ones. And in its wake, unimaginable death and destruction was left. Heroes rose from the ashes to protect mankind's remaining cities. There's still a glimpse of hope. But even these heroes had different beliefs and feuded among themselves.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับช่อง Play Together เย้ หลังจากที่หายไปนานเลยเพราะว่าไม่ได้เล่นเกมเก่าแล้ว ก็เลยไม่มีคลิปจะมาลง แต่ช่วงนี้หลอกตัวเองว่าว่างค่ะ <laughs> แล้วก็เลยแอบไปเล่นเกม เออ แล้วก็ติดด้วยนะ รู้สึกว่าสนุกเล่นอยู่ สามสี่ วัน ก็เลยอยากจะทำคลิปเอามาแชร์กับทุกคนค่ะ ชวนทุกคนมาเล่นด้วยกันเนาะ อ่ะ โดยเกมนี้นะคะจะเป็นเกมแนว Turn Based ก็คือเราจะมีตัวละครของเราเป็นทีมเลย แล้วเราก็ต้องอัพน้องให้เก่ง แล้วเราก็เอาน้องเนี่ยไปต่อสู้กัน โดยการต่อสู้อ่ะ เราก็จะกด skill ต่อสู้เป็น turn turn ไปนะ เหมือนสี่เหลี่ยมเล็กๆข้างๆนี้เลย ส่วนสิ่งที่เราจะเอามาแชร์วันนี้นะคะ ก็คือว่าการหาตัวละครค่ะ หรือในเกมนี้เรียกว่า Esper เนี่ย เราสามารถหา Esper ได้จากช่องทางไหนบ้าง แล้วถ้าเรามี Esper แล้วเนี่ยเราจะต้องอัพอะไรบ้าง เพื่อให้น้องจะได้เจริญเติบโตแล้วก็เก่งขึ้นมาเนาะ ไปดูกันเลย เราจะมาเริ่มกันที่การตามล่าหา Esper นะคะ ซึ่งวิธีแรกเป็นสากลทุกเกมเลย นั่นก็คือการสุ่มกาชาหรือว่า Echo นั่นเองอ่ะซึ่งกาชาเกมนี้นะคะ มีการันตีด้วยนะ สุ่ม drop Esper ระดับ ห้า ดาว หรือ Legend เนี่ยแน่นอนเลย ถ้าเราหมุนแล้วเราแบบไม่ได้ ห้า ดาวเลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งอ่ะได้แน่นอนเลยตัวหนึ่ง ส่วนอีก สอง ระดับที่เหลือนะคะ ก็คือ Epic หรือ สี่ ดาว แล้วก็ Rare หรือ สาม ดาวค่ะ ก็ drop rate ตามภาพเลยนะ นอกจากนี้ Esper แต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีธาตุด้วย เพราะว่าเกมนี้มีระบบแพ้ธาตุแล้วก็ชนะธาตุด้วยค่ะ ทีนี้วิธีถัดมานะคะ เราจะเก็บ Esper จากการลง dungeon ค่ะ ซึ่ง dungeon ดังกล่าวนะคะ ชื่อว่ามิติริปเปิลเป็น dungeon ที่จะประกาศมาที่ World Chat หรือช่องโลก ดังนั้นถ้าเราเล่นช่วงแรกๆอ่ะอยากได้ตัวเราก็ต้องเฝ้าแชทหน่อยนะ อ่ะ อันนี้เราจะกดให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ น้องคนนี้ชื่อฮอลซึ่งมุมบนขวาเห็นไหม มีโควต้าจำกัดแค่ ยี่สิบ คน ถ้าเรากดมาทัน เราก็จะเป็นหนึ่งใน ยี่สิบ ซึ่งดันนี้นะคะ สมมุติเราทำอย่างอื่นอยู่เรายังไม่ว่าง เราก็ยังไม่ต้องเข้าไปตีก็ได้ แต่ถ้าเรากดไว้ก่อนอ่ะ เราได้โควต้าละ หลังจากนั้นเราก็กดไม่ใช่ตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทีหลัง โดยเราสามารถเข้าไป dungeon มิติริปเปิลนะคะ ที่เรากดไว้นะ ผ่านทางทดลองอ่ะแล้วก็ไปที่มุมล่างซ้ายเห็นไหมมิติริปเปิลเราก็จะเจอกับ dungeon ของ Esper ทุกตัวเลยที่เราเคยกดไว้นะคะ เราก็สามารถกดท้าทายได้เนาะอย่างฮอเนี่ยสามารถท้าทายได้ ห้า ครั้ง โดย หนึ่ง ครั้งเราจะใช้ สาม stamina นะอ่า ซึ่งรางวัลที่ได้นะคะ ก็จะไปอยู่ในกระเป๋าหรือคลังของเรานั่นเอง โดยเราจะได้เป็นเศษเหมือนชิ้นจิ๊กซอว์ของ Esper สะสมให้ครบจำนวนชิ้นตามที่เขากำหนดนะคะ ก็จะสามารถผสมออกมาเป็นตัวได้เลยเนาะ โดยจะมี Esper สองตัวนะคะ ที่จะต้องเก็บจาก dungeon เท่านั้นเลย ก็คือดาเลีย แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเยซูหัวนะคะ สองตัวนี้เนี่ยเก่งด้วยนะ ดังนั้นใครที่เล่นแรกๆ แล้วถ้ามีเวลานะคะ แนะนำว่าเฝ้าแชทเลย จนกว่าจะได้สองตัวนี้มาครอง ทีนี้วิธีถัดมานะคะ อันนี้อาจจะมาไม่บ่อยเท่าไหร่อะแต่ถือว่าเป็นวิธีหนึ่งแล้วกันมีเหมือนกัน ก็คืออีเวนต์ค่ะ ทำกิจกรรมให้ครบตามที่เขากำหนดแล้วก็รับ Esper ไปเลย และวิธีการสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการฟิวชั่น เราจะฟิวชั่น Esper กันที่ห้องเตรียมรบนะ มี Esper สองตัวที่สามารถฟิวชั่นได้ก็คือฟาบริสแล้วก็กาเบรียลค่ะ อ่ะ โดยการฟิวชั่นนะคะ เราจะต้องเริ่มฟิวชั่นจากฟาบริสก่อน ซึ่งเงื่อนไขการฟิวชั่นนะคะฟาบริสเนี่ยมี Esper กำหนด หนึ่ง ตัวก็คือเบเรนิสต้องอัพเบเรนิสให้ถึงขั้น สี่ หลังจากนั้นเอา Esper ตัวไหนก็ได้ที่ธาตุตรงกับที่กำหนดมาอัพให้เป็นขั้น สี่ เหมือนกัน ดังนั้นสรุปง่ายๆใช้ Esper สี่ ตัวเนาะอ่ะ โดยที่เราต้องใช้ Esper ที่เราจะไม่ใช้นะทุกคน เพราะว่าพอฟิวชั่นปุ๊บตัวนั้นอ่ะมันก็จะหายไปเลยเนาะ ส่วนการฟิวชั่นกาเบรียลนะคะ ก็วิธีการเดียวกันกับฟาบริสเลยเพียงแต่ว่าเงื่อนไขต่างกันนิดนึง คือกาเบรียลอ่ะต้องใช้
I'm honored to bring a smile to so many ladies.
ฟาบ ริสที่อัพถึง ขั้นห้า แล้วก็ Esper อีก สาม ตัวที่อัพขั้น ห้า เนาะอ่าประมาณนี้ เอาล่ะ พอเรามี Esper แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วเราจะต้องอัพอะไรบ้าง
What would you like me to cover in our next edition?
Esper ที่เราจะใช้อัพเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือน้องเฮเลนาคนนี้ เพราะว่ามีของที่จะใช้อัพอะเยอะที่สุดละ อ่ะ เริ่มจากอัพเลเวลค่ะ ไอเทมที่ใช้สำหรับการอัพเลเวลนะคะ หรือเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ก็คือน้อง Experimon
Hey, watch it.
น้องตาเดียว คนนี้น่ารักไหม
This dress was very expensive.
แต่ก่อนที่เราจะใช้ไอเทมนะ เราควรจะไปฟาร์มก่อนค่ะ dungeon นี้เลยเรื่องราว ซึ่งด่านที่เราจะใช้นะคะ จะเป็นด่านฝึกซ้อมพิเศษที่เป็นสีรุ้งๆตรงนี้เนาะอ่ะเราต้องตี dungeon ไปให้สุดก่อนนะ ด่านที่สูงที่สุดเท่าที่เราจะตีได้ แล้วเราก็ค่อยลงด่านฝึกซ้อมของด่านนั้นๆนะอ่ะ จากนั้นเราก็จัดทีมเลยค่ะ ใส่ตัวแบกสักหนึ่งตัวสองตัวสามตัวแล้วแต่ แล้วช่องที่เหลือเราก็ใส่ Esper ที่เราต้องการจะอัพเลเวลเขาเนาะอ่ะจากนั้นนะคะเราก็กดต่อสู้ซ้ำแค่นั้นเลยเรียบร้อยไปบอทเลยค่ะสิบครั้งต่อเนื่องกันอ่ะ นอกจากนี้นะคะ การบอทเนี่ยพับจอได้นะรู้ไหม พอกดบอทปุ๊บเราก็กดปุ่มนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะพับจอลงไป แล้วที่เหลือนะคะ ถ้าเราอยากจะไปเล่นด่านอื่น หรือว่าอยากจะไปอัพตัวทำอะไรรอเนี่ย เราก็สามารถทำได้เลยค่ะ
Hey, watch it.
อ่ะ
This dress was very expensive.
ตอนนี้นะคะเราได้น้องเฮเลนาเลเวลสามสิบมาแล้วอ่ะ รู้วิธีการอัพเลเวลแล้วเนาะ จากนั้นมาดูตรงนี้ค่ะ น้องเฮเลนาเนี่ยเขามีสามดาวเนาะเขามี เงื่อนไข
Hey, watch it.
จำกัด การอัพเลเวลอยู่ว่าถ้าสามดาวจะอัพได้ถึงแค่เลเวลสามสิบ
This dress was very expensive.
สี่ดาวก็ถึงสี่สิบ ห้าดาวถึงห้าสิบ และหกดาวถึงหกสิบนะคะ ดังนั้นแสดงว่าถ้าเราอยากอัพเลเวลต่อเนี่ย
Hey, watch it.
เราจะต้องเพิ่มดาว ให้น้องเฮเลนา
This dress was very expensive.
ก่อน
Watch it.
อ่ะเพิ่มดาวยัง ไงก็ใช้ไอเทมนี้เลยค่ะ
This dress was very expensive.
น้องสตาริมอน หรือเราจะใช้เอสเปอร์ที่ดาวเท่ากันแต่ว่าเราไม่ใช้ก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะมาดูน้องสตาริมอน สตาริมอนเนี่ยเขาก็มี ดาวเป็นของตัวเองนะ
Hey, watch it.
เราต้องใช้สตาริมอนดาวเท่ากับตัวตั้งต้นที่เราต้องการอัพด้วยนะคะ
This dress was very expensive.
แล้วพอเราเลื่อนระดับดาวสำเร็จนะคะ เราก็จะสามารถกลับมาอัพ อี เอ็กซ์ พี ให้น้องได้เหมือนเดิม และขอเพิ่มเติมนะ
Watch it.
คะว่านอกจากเอสเปอร์เนี่ย
This dress was very expensive.
น้องสตาริมอนเองก็สามารถอัพดาวได้เหมือนกันนะคะ อ่ะยกตัวอย่างสมมุติว่าเรามีสตาริมอนสี่ดาวเต็มไปหมดเลย แต่เราต้องการใช้สตาริมอนห้าดาวทำยังไง เราก็จะต้องเอาน้องสตาริมอนที่เลเวล max สุดของดาวเขา เช่นสี่ดาวอ่ะ เราก็ต้องเอาน้องสตาริมอนเลเวลสี่สิบเนาะมาใช้เป็นตัวตั้งต้น จากนั้นเอามารวมกับน้องสตาริมอนที่มีดาวเท่ากันกับเขาอ่ะอีกสี่ตัว แค่นั้นเลยกดผสมได้เป็นน้องสตาริมอนห้าดาวมาเลยค่ะ อ่ะ แล้ว อี เอ็กซ์ พี ของสตาริมอนเอามาจากไหนล่ะ ก็เอามาจากการอัพเหมือนเอสเปอร์เลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ไอเทม หรือการเอาไปใส่ทีมเพื่อลง dungeon ฟาร์มเรื่องราวก็ได้นะคะ โอเคเนาะ ทีนี้เราจะกลับไปดูที่น้องเฮเลนาอีกครั้งค่ะ อ่ะ
Nothing really. What would you like me to cover in our next edition?
นอกจากการอัพเล เวลแล้วยังมีช่องข้างๆเลเวลเห็นไหมเขียนว่า skill ก็คือเราสามารถอัพเลเวลของ skill ได้ด้วย โดยใช้ไอเทมนี้ค่ะ น้องสกิลริมอน ซึ่ง skill แต่ละ skill นะคะ เขาก็จะมีเขียนบอกไว้อยู่แล้วว่า ถ้า skill เลเวลสองเลเวล สามเนี่ยจะมีความ
Hey, watch it.
สามารถอะไรเพิ่มมาก
This dress was very expensive.
ขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการใช้น้องสกิลริมอนเนี่ยจะเป็นการสุ่มนะคะ ก็คือ เราจะได้เวล
Hey, watch it.
skill มาหนึ่งเวลแน่นอนเลยแต่ไม่รู้ว่าจะได้
This dress was very expensive.
skill ไหนนะ ต่อมานะคะคือการอัพ Resonator ค่ะ Resonator เนี่ยเป็นการอัพ status แบบเฉพาะเจาะจงเลยต้องการอันไหนก็อัพ มีพลังชีวิตป้องกันแล้วก็โจมตีเนาะ โดยเราจะอัพได้ก็ต่อเมื่อถ้าเรามี Esper drop ซ้ำมาอ่ะ อันนี้เรามีเฮเลนาซ้ำอยู่แล้วเนาะแล้วก็อัพไปเลย อัพเสร็จปุ๊บเราก็จะได้แต้มมาค่ะ นี่ได้มาสี่แต้ม อยากอัพ status ไหนก็กดอัพไปเลยค่ะอ่ะ Resonator ก็ประมาณนี้ ต่อมานะคะคือการเลื่อนขั้นค่ะ ซึ่งการเลื่อนขั้นนี้คือเงื่อนไขอันเดียวกับที่ใช้ฟิวชั่นฟาบริสแล้วก็กาเบรียลนะ คือเลื่อนขั้นอันนี้เลย การเลื่อนขั้นนะคะ เราจะใช้ไอเทมที่หน้าตาเหมือนแผ่นเสียงหรือแผ่นซีดีเนี่ยอ่ะตรงนี้นะ โดยเขาจะมี dungeon ให้เราไปตีเหมือนตีบอสอะแต่ว่า มันจะมีทั้งหมดสี่ด่านขึ้นอยู่กับธาตุของ Esper ตัวนั้นๆ อย่างเฮเลนานะคะก็เป็นธาตุสีม่วงใช่ไหม เราก็ต้องไปตีดันที่เป็นบอสสีม่วงก็คือ Flow Runner อ่ะแล้วเลื่อนขั้นดียังไงนะคะ ก็จะช่วยเพิ่ม status บางค่านี่แหละ และยกตัวอย่างนะ โดยเฉพาะขั้นที่สามเนี่ย เขาจะเพิ่มความสามารถให้กับ skill ด้วยอ่ะถัดมานะคะก็คืออุปกรณ์ค่ะ หรือว่า relic นั่นเอง relic สำหรับเกมนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็นสองเซตใหญ่ๆด้วยกัน ก็คือเซตสี่ชิ้นกับเซตสอง ชิ้นอ่ะเรา
Hey, watch it.
ต้องรู้ความสามารถของ Esper เราก่อนว่ามีความสามารถอะไร
This dress was very expensive.
แล้วเราจะได้เลือกเซตอุปกรณ์ให้ถูกต้องเนาะให้มันส่งเสริมกัน แต่ถ้าเราไม่รู้จริงๆ เรากดที่ช่องใส่ relic ได้เลย เขาก็จะมีขึ้นมาแนะนำว่า Esper ตัวนี้ส่วนใหญ่นิยมใช้ relic เซตไหนเนาะ และนอกจากนี้นะคะ Esper แต่ละตัวเนี่ยเราสามารถกดดูไกด์ได้นะทุกคน โดยที่เรากดที่ปุ่มด้านข้างนะคะ ที่เขียนว่ากลยุทธ์ กดขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะมีแนะนำเลยว่านิยมใส่อุปกรณ์ยังไงใช่ไหมแล้วก็มีคนรีวิว อ่า <laughs> มองผ่านๆไปเนาะดูคนรีวิวน้องเฮเลนาอย่าบูลลี่ <laughs> อ่าแล้วถัดมานะคะก็เป็นประสิทธิภาพเนาะประสิทธิภาพก็คือเหมือนแนะนำอะว่าควรเอาไปลงทีมกับใครบ้างเนาะแล้วช่องสุดท้ายคือเพื่อนค่ะ ก็คือว่าเราสามารถกดดูได้ว่า Esper ตัวเนี้ยเพื่อนเราเขาปั้นตัวยังไง ใส่ relic เซตไหนประมาณนี้เนาะ เอาล่ะ ข้อมูลทั้งหมดที่เราอยากจะแชร์นะคะ ก็มีประมาณนี้นะ ถ้าใครสนใจอยากเล่นมาลองดูค่ะ ส่วนถ้าใครที่เล่นอยู่แล้วมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ย สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะ เราก็อยากรู้เหมือนกัน เอาใจช่วยมือใหม่สายงมแบบเราด้วยนะคะ <laughs> และอ่ะก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิป ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ ขอตัวไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย